ลองนึกภาพเหตุการณ์ต่อไปนี้ คุณอยู่ในบ้านของตัวเองพยายามเลี้ยงดูลูกด้วยความรัก และความเคารพ เมื่อจู่ๆก็มีคนบอกว่าพวกเขารู้จักครอบครัวของคุณมากกว่าคุณนี่ ไม่ใช่เรื่องราวสมมติแต่เป็นเรื่องจริงของคุณแม่หลายพันคนที่ต้องเผชิญกับการรุกรานชายแดน โดยแม่สามีที่เชื่อว่าพวกเขาเป็นเจ้าของความจริงอันสมบูรณ์ และวันนี้ฉันต้องการแบ่งปันเรื่องราวที่จะทำให้คุณคิดใหม่ว่าการแทรกแซงในครอบครัวจะไปได้ไกลแค่ไหน เมื่อไม่มีการเคารพซึ่งกันและกัน ทุกอย่างเริ่มต้นเมื่ออีกอสามีของฉันต้องออกไปทำงานเป็นเวลาสองสัปดาห์ โดยปกติแล้วลูดมิลมิเคโลเนแม่ของเขาจะประพฤติตนเป็นแบบสำรองต่อหน้าเขาแต่ทันทีที่เขาก้าวข้ามธรณีประตูก็เหมือนกับว่าหน้ากากหลุดออก ผู้หญิงที่สุภาพคนนั้นหลีกทางให้กับร่างเผด็จการโดยมุ่งมั่น ที่จะกำหนดกฎเกณฑ์ของเธอไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามในเช้าวันจันทร์เธอปรากฏตัวที่อพาร์ตเมนต์ของเราพร้อมกระเป๋าใบใหญ่ และโดยไม่ได้ขออนุญาตเธอระบุว่าจะช่วยดูแลเด็กๆที่อีกอไม่อยู่ลูกๆของฉันเดนิสอายุเจ็ดขวบและดาเรียอายุห้าขวบดื่มกาแอ ฟก่อนไปโรงเรียนและโรงเรียนอนุบาลฉันขอบคุณเขาอย่างสุภาพแต่อธิบายว่าฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือเธอเพิกเฉยต่อคำพูดของฉันและเดินตรงไปที่ห้องครัวราวกับว่าความคิดเห็นของฉันไม่มีคุณค่า ในช่วงสองสามวันแรกสถานการณ์ก็ค่อยๆแย่ลงลุมีวิพากษ์วิจารณ์อาหารของฉันจัดตู้ใหม่ และแสดงความคิดเห็นที่มุ่งร้ายเกี่ยวกับการจัดระเบียบของบ้านฉันกลืนน้ำลายอย่างหนักโดยคิดว่าอีกแค่สองสัปดาห์เท่านั้นฉันจัดการได้แต่ปัญหาที่แท้จริงเริ่มต้นขึ้นเมื่อเธอตัดสินใจว่าเธอมีสิทธิ์ที่จะกำหนดว่าลูกๆของฉันควรได้รับการศึกษาอย่างไร ในเย็นวันพุธเดนิสกลับบ้านด้วยเกรดที่ตกในวิชาคณิตศาสตร์ฉันอธิบายอย่างใจเย็นว่าเขาทำผิดตรงไหนเราออกกำลังกายซ้ำด้วยกันและตกลงว่าเขาจะลองอีกครั้งในวันรุ่งขึ้นสิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือการที่เขาเข้าใจเนื้อหาไม่ใช่ว่าเขาถูกลงโทษจากความผิดพลาดลุดมิลาไม่ถูกใจสิ่งนี้เลยในสมัยของฉันคุณถูกทุบตีเพราะเกรดไม่ดี คุณกำลังเลี้ยงคนที่อ่อนแอเขากล่าวราวกับว่าความอัปยศสูงมีความหมายเหมือนกันกับการศึกษาเมื่อฉันแย้งว่าแนวทางที่สร้างสรรค์จะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเธอก็แค่เงยหน้าขึ้นมองและใช้เวลาช่วงเย็นที่เหลือ พึมพำเกี่ยวกับคุณแม่ยุคใหม่ที่ไม่รู้วิธีกำหนดขอบเขต วันรุ่งขึ้นสถานการณ์ก็ทวีความรุนแรงขึ้นดาเรียปฏิเสธที่จะกินอาหารเด็กที่ทำจากแป้งข้าวโพดของคุณยายซึ่งเป็นสิ่งที่เธอเกลียดมาโดยตลอดและทุกคนในครอบครัวก็รู้ดีอย่างไรก็ตามรุดวิลาตัดสินใจว่านี่เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการทำการบ้านกินสิ่งที่อยู่ในจานของคุณหรือไปโดยไม่ทานอาหารเย็น เขาสั่งราวกับว่ามันเป็นเรื่องของหลักการมากกว่าที่จะเคารพต่อความชอบของเด็กเล็กเมื่อฉันพยายามอธิบายให้เธอฟังว่าเธอไม่ชอบอาหารนี้และเสนอให้ทำไข่เจียวลูกมีรู้สึกตื่นเต้นคุณกำลังทำลายผู้หญิงคนนี้ในชีวิตจริ งอจะไม่มีใครทำไข่เจียวเพียงเพราะว่าเธอโกรธ ดาเรียเริ่มร้องไห้และฉันก็กอดเธอขณะที่แม่สามีมองมาที่ฉันด้วยความเกลียดชังที่ดูเหมือนจะเพิ่มมากขึ้นทุกวินาที แต่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็ยังมาไม่ถึงเมื่อวันศุกร์เมื่อเดนิสทำการบ้านเขาก็หยิบแท็บเล็ตออกมาเล่นซึ่งเป็นสิ่งที่ฉันกับอีกอเห็นพ้องต้องกันนั่นคือหนึ่งชั่วโมงแห่งความสนุกสนานหลังจากทำงานบ้านลุดมิลาคว้าอุปกรณ์จากมือของเขาด้วยความรุนแรงที่ทำให้ฉันหวาดกลัวไร้สาระพอแล้วไปอ่านหนังสือซะ เขาตะโกนราวกับว่าเรากำลังก่ออาชญากรรมเดนิสสับสนและขอแท็บเล็ตคืนและฉันก็เข้าไปแทรกแซงเขารักษาข้อตกลงลุดมิลาการเล่นเกมหนึ่งชั่วโมงจะไม่ทำลายชีวิตของเขาคำตอบการแสดงออกถึงความดูถูกอย่างบริสุทธิ์คุณ อยากให้เขากลายเป็นซอมบี้เหรอใช้เวลาทั้งวันจ้องหน้าจอเหรอเมื่อฉันยืนยันอีกครั้งว่าเราซึ่งเป็นพ่อแม่สร้างกฎเกณฑ์เหล่านี้เธอก็ยืนกรานว่าตราบใดที่ฉันอยู่ที่นี่ทุกอย่างจะเป็นไปตามทางของฉันฉันเป็นคุณย่าและฉันรู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับพวกเขา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาการอยู่ร่วมกันก็ทนไม่ไหวลุดมิลาใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์กับฉัน ตั้งชื่อทุกการตัดสินใจของฉันวิจารณ์ทุกทัศนคติของฉันราวกับว่าเป็นภารกิจของเธอที่จะพิสูจน์ว่าฉันเป็นแม่ที่ไร้ความสามารถผลลัพธ์ ลูกๆของฉันที่มีความสุขและปลอดภัยก่อนหน้านี้เริ่มแสดงสัญญาณของความเครียดอย่างเห็นได้ชัดดาเรียที่ไม่เคยมีปัญหาในการพูดเลยเริ่มพูดติดอ่างเดนิสชอบสื่อสารและเก็บตัวอยู่เสมอมันเหมือนกับการได้เห็นความมั่นคงทางอารมณ์ของพวกเขาพังทลายลงต่อหน้าต่อตาฉัน ในเช้าวันอาทิตย์ฉันพยายามพูดคุยเป็นการส่วนตัวลุดมิลาเราต้องหาจุดกึ่งกลางเด็กๆต้องทนทุกข์ทรมานจากความตึงเครียดอย่างต่อเนื่องเขากล่าวพยายามใช้น้ำเสียงประนีประนอมคำตอบของคุณพวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานเพราะเธอไม่รู้ว่าจะเลี้ยงยังไงไม่มีระเบียบวินัยไม่มีกฎเกณฑ์แค่แกล้งทำเป็น เมื่อฉันอธิบายว่าวินัยของเราเกิดจากการพูดคุยไม่ใช่การยัดเยียดเธอหัวเราะเยาะเย้ยบทสนทนาหรือในสมัยของฉันเด็กๆเคารพผู้ใหญ่โดยไม่ต้องถามคำถามแล้วดูสิว่าผู้คนแข็งแกร่งแค่ไหน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเย็นวันจันทร์ดาเรียมีสมาธิขณะวาดรูปอยู่ที่โต๊ะในครัวแต่บังเอิญทำแก้วน้ำหล่นทับไม่มีอะไรร้ายแรงอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่เด็กคนใดคนหนึ่งจะต้องกระทำแต่มิลามิลาระเบิดราวกับว่ามันเป็นจุดสิ้นสุดของโลกกูทำพังอีกแล้วต้องบอกกี่ครั้งให้ระวัง เขาตะโกนทำให้ลูกสาวของฉันกลัวขณะที่ฉันกำลังล้างน้ำและปลอบดาเรียไม่เป็นไรที่รักครั้งต่อไประวังให้มากกว่านี้มิลามิลาอารมณ์เสียนี่เป็นวิธีที่เธอเรียนรู้เหรอไม่มีผลอะไรตามมาเหรอเธอต้องถูกลงโทษเพื่อที่จะเรียนรู้ลงโทษ สอเพื่ออะไรฉันถามด้วยความไม่เชื่อที่ประมาทที่ไม่ใส่ใจเมื่อฉันอธิบายว่าเด็กๆเป็นคนงุ่มง่ามโดยธรรมชาติและไม่มีท่าทีมุ่งร้ายในท่าทางนี้เธอพูดต่อไปว่าคุณต่างหากที่ตามใจเธอ นั่นคือเหตุผลที่เธอคิดว่าเธอมีสิทธิ์ทำทุกอย่างที่เธอต้องการ ดาเรียร้องไห้อยู่ในอ้อมแขนของฉันและฉันพยายามทำให้เธอสงบลงและมิลามิลาเรียกร้องให้จับหญิงสาวไว้ที่มุมห้องมันจะไม่เกิดขึ้นเธอไม่ได้ทำอะไรผิดฉันพูดอย่างหนักแน่นตอนนั้นเองที่เธอก้าวข้ามเส้นที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ฉันเป็นคุณย่าและคุณต้องฟังฉัน การโต้เถียงเริ่มน่าเกลียดเกินไปและเด็กๆที่บอบช้ำอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเห็นมันฉันขอให้เราเลื่อนการสนทนาไปจนภายหลังเมื่อพวกเขาหลับไปแล้วแต่มิลามิลาไม่ยอมแพ้มาสู้กันตอนนี้หุบปากแล้วอย่าบอกนะว่าจะเลี้ยงหลานยังไง คำตัดสินเจ็บเหมือนมีดฉันรู้สึกโกรธเพิ่มขึ้นในตัวฉันแต่ฉันพยายามควบคุมตัวเองนี่คือบ้านของฉันและโปรดอย่าตะโกนต่อหน้าเด็กๆคำตอบของเขาเป็นรอยยิ้มที่ขมขื่นและมีพิษบ้านของคุณลูกชายของฉันจ่ายให้คุณเป็นเพียงแขกที่นี่ นั่นคือฟางเส้นสุดท้ายพอแล้วลูกมีออกไปจากครัวของฉันซะฉันต้องทำให้เด็กๆสงบลงฉันสั่งน้ำเสียงของฉันสั่นด้วยความยับยั้งชั่งใจเธอเดินเข้ามาหาฉันดวงตาของเธอแดงก่ำด้วยความโกรธห้องครัวของคุณเหรอเธอพูดซ้ำราวกับว่าคำนั้นทำให้เธอขุ่นเคือง จากนั้นต่อหน้าดวงตาที่น่าสยดสยองของเดนิสและดาเรียเธอก็ทำสิ่งที่ฉันไม่เคยนึกฝันว่าคุณยายจะทำได้เธอยกมือขึ้นแล้วตบหน้าฉัน โลกหยุดนิ่งดาเรียสะอื้นอย่างสิ้นหวังในอ้อมแขนของฉันเดนิสกรีดร้องและเป็นอัมพาตด้วยความกลัวและด้วยใบหน้าที่แผดเผาฉันก็ได้พบกับผู้หญิงคนนี้ซึ่งทำลายความเคารพใดๆที่ฉันอาจมีต่อเธอไปในทันทีท่าทางนี้ไม่ใช่แค่ก้าวร้าวต่อฉันเท่านั้นแต่ยังเป็นความรุนแรงต่อความปลอดภัยของครอบครัวของฉันและต่อความรักที่ฉันพยายามสร้างทุกวัน ฉันก็รู้อยู่แล้วว่าบางสิ่งไม่สามารถคืนได้และเมื่อพูดถึงการคุ้มครองเด็กไม่มีช่องทางสำหรับการเจรจา ฉันวางดาเรียลงบนพื้นเบาๆหันไปหาลูมียมิเคโลนาแล้วพูดเบาๆแต่มีความชัดเจนที่บาดเหมือนใบมีดเขาเพิ่งทุบตีแม่ต่อหน้าลูกๆในบ้านของเธอเองเพื่อปกป้องลูกๆของเธอจากการถูกโจมตีเธอพูดตะกุกตะกักพยายามหาเหตุผลให้ตัวเองว่าฉันไม่ได้ตั้งใจแต่ไม่มีข้อแก้ตัวใดที่จะลบล้างท่าทางนี้ได้คุณได้ข้ามขีดจำกัดทั้งหมดแล้ว เอส เอาของของคุณแล้วออกไปจากบ้านของฉันตอนนี้ ดวงตาของเธอเบิกกว้างราวกับว่าเธอเพิ่งตระหนักถึงความจริงจังของสิ่งที่เธอทำลงไปแต่ตอนนี้ฉันกำลังไปฉันกำลังจะไปแล้วฉันไม่ได้รอฉันจับมือเดนิสและดาเรียแล้วพาพวกเขาไปที่ห้องที่ห่างไกลจากพิษนี้พวกเขาร้องไห้ไหล่ของพวกเขาสั่นและใบหน้าของพวกเขาแดงด้วยความกลัวและสับสนฉันอุ้มพวกเขาไว้ใกล้ฉันกระซิบว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยมีแม่อยู่กับฉันและจะไม่มีใครทำให้พวกเขากลัวอีกต่อไปในขณะเดียวกันเสียงจากห้องครัวก็ดังก้องราวกับค้อนเธอกำลังรวบรวมสิ่งของด้วยมือที่สั่นเทาเสียงเร่งรีบของคนที่รู้ว่าไม่มีทางหัน หลังกลับ ยี่สิบนาทีต่อมาเขาก็ปรากฏตัวที่ทางเข้าประตูห้องนั่งเล่นโดยมีกระเป๋าสะพายพาดไหล่ใบหน้าของเขาที่เคยบิดเบี้ยวด้วยความโกรธตอนนี้กลายเป็นหน้ากากแห่งความสิ้นหวังฉันก้าวไปข้างหน้าแล้วลืมมันซะเถิดฉันมองเข้าไปในดวงตาของเธอแข็งเหมือนเหล็กไม่ออกไปแต่ลูกหลานของฉันคุณควรคิดถึงพวกเขาก่อนที่คุณจะยกมือให้แม่ของพวกเขาเธอพยายามจะพูดอย่างอื่นแต่นิ้วของฉันชี้ไปที่ทางออกก็เพียงพอแล้วประตูปิดตามหลังเธอด้วยเสียงคลิกครั้งสุดท้าย ตลอดทั้งคืนทุ่มเทให้กับการสร้างสิ่งที่เธอทำลายไปขึ้นมาใหม่ภายในเวลาไม่กี่วินาที ฉันเล่านิทานจนเสียงของเด็กๆหายไปฉันเตรียมอาหารโปรดของพวกเขาราวกับว่าเป็นยาแก้ความกลัวฉันเล่นจนเสียงหัวเราะไม่ว่าจะฝืนแค่ไหน ก็ดังก้องไปทั่วบ้านอีกครั้งแต่ฉันเห็นแผลเป็นในดวงตาของพวกเขาเดนิสซึ่งวิ่งไปกอดคุณยายของเขาตอนนี้สะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงดังเพียงเล็กน้อยดาเรียผู้รักการวาดภาพให้เธอซ่อนดินสอของเธอไว้ราวกับเป็นอาวุธอันตราย ก่อนจะไปนอนเดนิสมองฉันด้วยสีหน้าจริงจังเกินเจ็ดปี แม่คะคุณยายจะไม่ทำร้ายพวกเราอีกเหรอฉันบีบมือเล็กๆของเธอไว้ในมือของฉันไม่แสงตะวันของฉันไม่มีอีกแล้วจากนั้นด้วยความไร้เดียงสาอันโหดร้ายของเด็กๆพ่อจะไม่โกรธที่คุณไล่เธอไปเหรอฉันยิ้มทั้งๆที่รู้สึกจุกอยู่ในลำคอพ่อรักเราและปกป้องเราเขาจะเข้าใจ วันรุ่งขึ้นขณะที่เด็กๆอยู่ที่โรงเรียนและโรงเรียนอนุบาลเสียงกริ่งประตูดังขึ้นเพื่อเป็นการเตือนฉันเปิดประตูและเธอก็อยู่ตรงนั้นลูดมีและมิเคโลเนกำลังคุกเข่าอยู่ในโถงทางเดินของอาคารน้ำตาไหลลงมาตามผงวิปปิ้งบนเสื่อน้ำมันการแต่งหน้าของเธอเปื้อนราวกับภาพนามธรรมแห่งความเศร้าโศกโปรดยกโทษให้ฉันด้วยฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉันฉันไม่เคยตีใครเลยฉันสาบานเพื่อนบ้านมองผ่านรอยแตกประตูเพื่อรอชมละครแต่ทั้งหมดที่ฉันเห็นคือผู้หญิงที่อกหักต้องเผชิญกับน้ำหนักมือของเธอเอง ลุกขึ้นลูเมียมิเคโลเนเข้ามาเธอปฏิบัติตามโดยเช็ดหน้าด้วยหลังมือแล้วคำพูดก็ดังออกมาระหว่างสะอื้นว่าฉันไม่ได้นอนทั้งคืนฉันรู้ว่าฉันคิดผิดคุณเป็นแม่ที่ดีฉันรู้มาตลอด ฉันแค่คิดว่าฉันจัดการอย่างดีที่สุดแล้วฉันนั่งลงที่โต๊ะในครัวชี้ไปที่เก้าอี้ที่อยู่ข้างหน้าสิ่งที่ดีที่สุดไม่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงหรือการกรีดร้องหรือความอัปยศสูเธอก้มศีรษะลงฉันเกรงว่าอีกอจะเกลียดฉันเมื่อเขารู้ฉันเกรงว่าคุณจะไม่ให้ฉันพบหลานของฉันอีกฉันมองเธออย่างระมัดระวัง และเมื่อวานที่คุณตีชะ อันคุณคิดบ้างไหม ความเงียบที่ตามมาคือคำสารภาพฉันโกรธมาก ฉันคิดว่าคุณกำลังเลี้ยงดูพวกเขาให้อ่อนแอจนพวกเขาต้องแข็งแกร่งขึ้นลูดมีลมิเคโลในสมมติว่าสิ่งหนึ่งในครอบครัวนี้อีกอและฉันเป็นผู้ตัดสินกฎของการเลี้ยงดูคุณสามารถแสดงความคิดเห็นของคุณด้วยความเคารพโดยไม่ต้องยัดเยียดแต่คำพูดสุดท้ายเป็นของเราหากคุณไม่ชอบก็ตกลงกันเงียบๆเธอพยักหน้าบิดผ้าพันคอด้วยมือจนเปียกฉันเข้าใจฉันไม่ได้แค่ทำร้ายเธอเมื่อวานนี้แต่เป็นพวกเขาพวกเขาเห็นฉันทำน้ำตากลับมาแข็งแกร่งขึ้นพระเจ้าฉันทำอะไรลงไป ถ้าเธอเสียใจจริงๆเธอต้องพิสูจน์มันหากคุณต้องการได้รับการอภัยจริงๆสิ่งนี้จะไม่มีวันเกิดขึ้นอีกไม่ต้องตะโกนไม่ต้องยกมือไม่ต้องพยายามมากำหนดว่าสิ่งต่างๆรอบๆนี้เป็นยังไงบ้างฉันสาบานฉันสัญญาดีงั้นเรามาลองสร้างมันใหม่กันอย่างช้าๆและอยู่ภายใต้การดูแลของฉัน อนุญาตเธอตอบเหมือนมีคนคว้าชูชีพหลังจากเกือบจมน้ำ สามวันต่อมาอีกอกลับจากการเดินทางเพื่อทำธุรกิจฉันพูดทุกอย่างตอนแรกเขาไม่เชื่อแม่ของฉันหรือฉันไม่เคยจนกระทั่งฉันให้เขาดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่ทางเข้าซึ่งจับภาพได้เพียงพอแล้วการผลักการตบใบหน้าของดาเรียแข็งค้างด้วยความหวาดกลัวอากาศออกจากปอดราวกับว่าเขาถูกโจมตีบทสนทนาระหว่างแม่กับลูกชายเป็นเรื่องที่ยากที่สุดที่ฉันเคยเจอมาอีกอซึ่งเคยเป็นคนกลางได้ขีดเส้นบนพื้นทรายเป็นครั้งแรกหากสิ่งนี้เกิดขึ้นอีกครั้งคุณจะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเราอีกต่อไปลูมิลมิเคโลนฟังออย ห้างเงียบเงียบริมฝีปากของเธอสั่นเทาเมื่อรู้ว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายของเธอ ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเธอก็เคลื่อนไหวเหมือนคนเดินบนเปลือกไข่เธอมาตามคำเชิญเท่านั้นพูดเบาๆและเล่นกับเด็กๆด้วยความหวานเกือบเขินอายเดนิสระมัดระวังยอมรับอ้อมกอดของเขาโดยไม่เข้าใกล้จนเกินไปดาเรียซึ่งมีความอดทนมากกว่าจึงแสดงภาพวาดให้เขาดูอีกครั้งแต่ไม่ใช่ด้วยความกระตือรือร้นเหมือนเดิมความตึงเครียดค่อยๆหายไปราวกับหมอกในดวงอาทิตย์แต่เงาของวันนั้นยังคงอยู่ในดวงตาของเดนิสซึ่งยังคงเบิกกว้างด้วยเสียงที่ดังเพียงเล็กน้อยในทัศนคติของดาเรียซึ่งบัดนี้สังเกตเห็นผู้ใหญ่ด้วยความสงสัยก่อนวัยอันคอ วอน สองปีผ่านไปแล้วลูเมียมิเคโลเนอไม่เคยถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังกับลูกๆของเธออีกเลยในขณะที่อีกอร์ไม่อยู่เขาจำวันนั้นเมื่อเขาคุกเข่าลงและเขารู้ว่าความผิดพลาดครั้งที่สองจะเป็นจุดจบเด็กๆเติบโตขึ้นมาเดนิสนักเรียนที่เก่งกาจและมีระเบียบวินัยเหมือนชุดเกราะดาเรียหมกมุ่นอยู่กับสีน้ำของเธอซึ่งมีสีสันที่ปลอดภัยกว่าคำพูดพวกเขาสุภาพต่อคุณยายแต่ความใกล้ชิดก่อนหน้านี้ความไว้วางใจที่ไร้เหตุผลของลูกๆที่พวกเขารักอย่างไม่สงวนลิขสิทธิ์ไม่เคยกลับมาบางทีความทรงจำของการตบนั้นและเสียงกรีดร้องนั้น ยังคงอยู่ในมุมหนึ่งในจิตใจของพวกเขาราวกับบทเรียนที่ไม่มีหนังสือใดสามารถสอนได้ สำหรับฉันฉันได้เรียนรู้ว่าการปกป้องครอบครัวบางครั้งจำเป็นต้องอดทนตอนนี้ลูมิลามิเคโลเนถามความคิดเห็นของฉันก่อนที่เธอจะแนะนำอะไรให้กับเด็กๆก่อนที่จะซื้อของขวัญให้ขออนุญาตเสมือนว่าทุกอิริยาบถต้องได้รับการอนุมัติในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าอำนาจไม่ได้สร้างขึ้นจากความกลัวแต่มาจากความเคารพและสิ่งนี้สามารถบรรลุได้ด้วยการกระทำไม่ใช่การยัดเยียด อีกอก็เปลี่ยนไปเช่นกันเขาไม่ใช่ลูกชายที่เมินเฉยต่อความขัดแย้งระหว่างแม่และภรรยาอีกต่อไป โดยรับหน้าที่เป็นโล่สิ่งสำคัญอันดับแรกของฉันคือการปกป้องคุณและลูกๆเขาบอกฉันในเย็นวันหนึ่งหลังจากการสนทนาอันตึงเครียดกับแม่ของเขาถ้าเธอไม่เข้าใจก็ปล่อยให้เธออยู่ข้างนอกความชัดเจนนี้เป็นเหมือนยาหม่อง บางครั้งฉันยังคิดถึงวันนั้นภาพที่เธอคุกเข่าร้องไห้และน้ำหนักของวินาทีที่ฉันตัดสินใจไม่ยอมแพ้ตอนนั้นฉันไม่รู้สึกมีชัยชนะฉันรู้สึกเสียใจสงสารผู้หญิงที่เพียงแต่ตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งที่เธอมีตอนที่เธอกำลังจะสูญเสียมันไป แต่ความสงสารไม่ใช่ความอ่อนแอฉันยกโทษให้ใช่แต่ขอบเขตยังคงไม่สามารถแตะต้องได้และนั่นทำให้เกิดความแตกต่าง วันนี้เมื่อมองย้อนกลับไปก็พบว่าความขัดแย้งนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ลูมิลามิเคโลเนเป็นปูชนียบุคคลที่ไม่มีปัญหามาตลอดชีวิตของเธอและทันใดนั้นเธอก็ต้องแบ่งปันพื้นที่กับผู้หญิงอีกคนผู้หญิงคนนี้ที่ไม่โค้งงอต่อความปรารถนาของเธอต้องเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เมื่อตระหนักว่าช่วงเวลานั้นแตกต่างออกไปและขณะนี้เสียงของเขาคือหนึ่งในหลายๆคน วันนั้นเด็กๆไม่พูดอีกต่อไปแต่ฉันเห็นว่าในตัวพวกเขามีความอ่อนไหวต่อความอยุติธรรมมากขึ้นเป็นคำเตือนว่าแม้จะน่าเศร้าแต่ก็สามารถเป็นเกราะป้องกันได้บางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องเลวร้ายที่พวกเขาเรียนรู้ตั้งแต่เนิ่นๆว่าความรักไม่ได้พิสูจน์ทุกสิ่งมีข้อจำกัดที่เมื่อก้าวข้ามไปแล้วทุกสิ่งก็จะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล สัปดาห์ที่แล้วลูมิลามิเคโลเนบอกฉันด้วยน้ำเสียงสั่นเทาว่าวันนี้เป็นประสบการณ์การเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอ ฉันเรียนรู้ที่จะฟังไม่ใช่แค่พูดเขากล่าวการเข้าใจว่าการเป็นคุณย่าไม่ได้หมายถึงการมีอำนาจแต่หมายถึงความรับผิดชอบ ไม่รู้ว่าจริงใจหรือกลัว ทำซ้ำเรื่องราวแต่สุดท้ายมันก็ไม่สำคัญสิ่งสำคัญคือความเคารพไม่สามารถต่อรองได้ในบ้านของเรา และนั่นคือมรดกที่ควรค่าแก่การทิ้งไว้ให้กับเดนิสและดาเรีย ความสงบสุขที่เรามีตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์แบบยังมีความตึงเครียดความเข้าใจผิดรอยแผลเป็นที่คันเป็นครั้งคราว แต่มันคือสันติสุขที่ซื่อสัตย์สร้างขึ้นจากความจริงที่ยากลำบากและการตัดสินใจที่กล้าหาญและท้ายที่สุดต้องขอบคุณสิ่งนี้ที่ทำให้ครอบครัวไม่เพียงแต่อยู่รอดแต่ยังเจริญรุ่งเรืองอีกด้วย